ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันในเกม TheForge กันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมพี่จะมาสอนวิธีการ craft ชุด End Game ที่พี่ใส่อยู่นี่เลยนะครับ ค่า Defense นะครับน่าจะถึกมากๆเลยนะครับผมนะก็ชุดเกราะอยู่ที่ 699 นะครับผมนะหมวกอยู่ที่ 562 แล้วก็กางเกงอยู่ที่ 630 นะครับเซตนี้จะเป็นเซต วิ่งไวนะครับวิ่งไวถึกแล้วก็ damage นะครับผมนะวิ่งไวถามว่าได้มาจากไหนได้มาจาก rune นะครับผมหลักๆได้มาจาก rune นะครับผมนะโอเคก่อนเข้าไปชมคลิปหรือว่าสาระดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมนะ ก่อนเข้าไปชมสาระดีๆก็พี่ขอฝากร้านสักครู่นะครับผมนะตอนนี้นะครับผมพี่มี ID ขายจำนวนมากนะครับผมนะก็ลงขายเรื่อยๆนะครับก็ออกทุกวันนะครับผมใครที่ตามไม่ทันจริงๆนะครับหรือว่าอยากจะได้ ID สวยๆนะครับผมสามารถ inbox มาหาพี่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมพี่ได้ทำการรับฟาร์มนะครับผมนะรับฟาร์มแร่ต่างๆรับ craft ชุดนะครับรับตีอาวุธนะครับรับปั้น ID แล้วก็รับฟาร์มเงิน ที่ขุดนะครับรับหมดนะครับตอนนี้เนาะก็ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อพี่มาได้เลยนะครับนะก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับแร่ที่ต้องเตรียมนะครับผมหลักๆที่พี่ ใช้ในการ craft เลยเนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมด3แร่นะครับผมนะซึ่งพี่ได้ทำ กราฟไว้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดกราฟสักครู่นะครับ ใครที่ต้องการ craft ตามพี่นะครับก็สามารถมา craft ตามได้เลยนะครับผมใช้วัตถุดิบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชุดกันก่อนเลยนะครับผมนะชุดพี่จะใส่เป็น12นะครับ12นะครับแล้วก็12แล้วก็เป็นตัวนี้12นะครับ ซึ่งถามว่าน้องใส่แบบนี้ได้ไหมได้ครับแล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปสัก 3 4 ประมาณ 5 อันนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับ ชุดนะครับย้ำนะครับชุดต้องใส่แบบนี้เท่านั้นนะครับน้องแคปไปเลยนะครับจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงน้องๆอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเนาะโอเค อันนี้คือเซตชุดนะครับกางเกงนะครับผมกางเกงใช้เป็น10 10นะครับ กางเกงใช้10 10นะครับน้องจะใส่เป็นตัวแร่วิ่งไวเพิ่มเข้าไปสัก2อันก็ได้นะครับเพื่อที่ไปหักลบกับ speed ที่เราลบจากไอ้ตัวนี้เนาะ แบบนี้ก็ได้นะครับผมนะโอเคเนาะ ส่วนหมวกนะครับหมวกจะใช้เป็น988นะครับเอ้ย999นะครับไม่ใช่988นะครับ988นะครับผมนะ น้องใส่เพิ่มเข้าไป1อันนะครับแบบนี้นะครับเซตนี้เลยนะครับ นี่คือสำหรับหมวกนะครับน้องก็ไปลุ้นเอาว่าน้องจะได้วูฟไหมนะครับ เนาะโอเคมาเดี๋ยวพี่จะพาไปรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่า มันจะถึกแค่ไหนนะครับผมนะอันนี้คือพี่ใช้ Angel นะครับ เห็นไหมถ้าเราโดนมอนปกติตีนะครับ เอ้ยมันก็ถึกอยู่นะเอาจริงๆคือเป็นชุด end game ดีๆเลยครับ เป็นชุด end game ดีๆเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำด้วยนะครับผมว่าน้องๆควรใช้คู่กับดาบอะไรแล้วก็ใช้คู่กับ rune อะไรนะครับผมนะ แม้มันเพิ่ม damage ค่อนข้างแรงนะครับอาจจะพี่จะลองกับคอนให้ดูเลยละกันนะครับถ้าเสียงพี่แปลกไปก็ขออภัยนะครับไม่สบายอยู่เนาะ โอเค นี่เลยนะครับ ถือว่าแรงนะเป็นเซต damage ที่ ฟาดแรงมากนะครับพี่ใช้เซตนี้ในการฟาร์มนะครับผมนะ อ่ะนี่เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ สำหรับดาบที่พี่แนะนำนะครับผมก็จะเป็นเจ้าดาบตัวนี้นะครับเป็นดาบตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับ1/10นะครับผมนะมันจะเหมาะกับดาบตัวนี้นะครับผมเราใส่ rune นะครับก็ไปดูคลิปที่พี่ลงนะครับผมเนาะเป็น rune ดูดเลือดนะครับ อ่ะนี่นะครับผมส่วนเผ่านะครับถ้าใช้คู่กับ แวมไพร์นะครับจะโกงคือ god เลยครับคืออมตะนะครับไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะครับอ่ะถามว่าทำไมถึงไม่ตายนะครับเซตนี้ใส่คู่กับ rune นะครับ คือยังไงก็ไม่ตายฮะ คือพี่ลองมาแล้วครับไม่ตายครับ อ่ะน้องดูเลือดพี่นะ เห็นไหมน้องดูเลือดพี่ถึกมากนะครับ ถึกมาก ถึกไม่พอนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตอนพี่ดูดเลือดนะครับ อ่ะ เห็นปะน้องสังเกตหลอดเลือดพี่นะครับ ดูดิน้องจะตายได้ยังไงฮะแถมไอ้เจ้าแวมไพร์เนี่ยมันช่วยเรื่อง damage ด้วยนะครับ นี่เห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวดูสังเกตหลอดเลือดนะครับ นี่นะครับสังเกตหลอดเลือดนะเดี๋ยวพี่จะให้มันเหลือสักประมาณครึ่งหลอดนะครับ อ่ะพี่ก็จะตีนะครับ เห็นปะดูเลือดพี่ฮะ เป็นไง คือไม่ตายฮะยังไงก็ไม่ตายนะครับส่วนดาบนะครับดาบที่พี่แนะนำนะครับวิธีการ craft ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ โอเค นี่เลยนะครับดาบนะครับดาบที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับพี่จะใช้เป็น3นะครับ2แล้วก็2แบบนี้นะครับเซตนี้นะครับมันจะติดแช่แข็งบวก damage นะครับผมนะ ใครอยากลองก็สามารถไปลองได้นะครับผมสำหรับเซตนี้คู่กับดาบนะครับผมเซต end game นะครับอันนี้คือเรียกว่า end game แล้วนะ end game แล้วนะครับเซตนี้นะครับไม่มีเซตไหนที่มันน่าจะ end game ได้มากกว่านี้แล้วนะครับส่วนตัวพี่มองว่าเซตนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับผมสำหรับโลก3เนาะเพราะว่ามันก็สุดแล้วอะใครที่อยากจะไปเสริมอะไรตรงไหนก็สามารถลองไปเสริมดูด้วยตัวเองได้นะครับแต่ส่วนตัวพี่ชอบสีฟ้านะครับพี่ก็เลยเอาเป็นสีฟ้านะครับจริงๆอะพี่อาจจะทำเป็นชุดสีทองนะครับซึ่งใช้ไอ้ตัวแร่ตัวนี้ในการ craft ชุดนะครับแต่ว่า คือมันจะกลายเป็นหลอดไฟอะดูจากดาบก็รู้ฮะมันจะสว่างไปนะครับแล้วพี่ก็เลยเอาสีฟ้านะครับให้มันเข้าธีมแบบน้ำแข็งหน่อยเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ